โอ้โหนี่แพ็คกันขนาดนี้เลยนะฮะเนี่ยนี่เตรียมเดี๋ยวนะ นี่เตรียมตัดเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยเหรอฮะเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่ห่อตั้งแต่เบรกเลยนะ ห่อตั้งแต่เบรกยัน ยันล้อยัน ขาเบรกเลยนะเนี่ย โอ้โหนี่ทีมงานนะฮะทีมงาน
อยู่ขายไม่นะ
ทีมงานนะฮะ เห็นขาได้ไหมนี่วัยรุ่นนะนี่ดูดูเชือกรองเท้าก่อนนี่เขาบอกนะฮะตอนนี้เป็นรุ่นใหม่ เป็นอะไรนะสสสมัยก่อนเนี่ยผมเชือกรองเท้าผมเป็นอย่างนี้
โบราณแล้ว
นี่ผมผูกแล้วหลุดอยู่เรื่อยนี่สมัยใหม่เป็นยางเลยอย่างนี้ใช่ไหมฮะ วัยรุ่นมากเลยนะฮะเป็นแล้วมีหลายสี
ใช่
มีหลายสีสามารถร้อยร้อยร้อยเป็นสีส้มสีแดงสีน้ำเงินได้เลย
จ้ะ
โอ้โหนี่แล้วดูของผมเนี่ย ใส่แล้วหลุดใส่แล้วหลุดอันนี้ไม่มีหลุด
ไม่มีหลุด
มันเกี่ยวเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมฮะ ทันสมัยนะฮะนี่ทีมงานนะอ่านี่กำลังเขากำลังแพ็คอยู่เดี๋ยว อันนี้คือรถที่ set up แล้วเมื่อกี้ผมเห็น set up ในนู้นก็คือว่าลูกค้าเขาสั่ง เทิร์นลิงก์สีฟ้านะฮะ แล้วนี่นี่ห่ออย่างนี้เลย ห่อเสร็จแล้วไม่พอนะฮะเอาไปใส่กล่อง
ใช่
ใส่กล่องแล้วก็บุอย่างดีอีก นี่ข้าวห่อไม่ใช่กินราคารถไปแล้วเนี่ย
ตกคนละค่าน้ำมันห้าร้อย
<laughs> นะ รถคันละเท่าไหร่นะคันละเจ็ดแปดพันค่าห่อไปห้าพันแล้ว ค่าส่งอีก เขาดูแลนะเขาดูแลดีอันนี้ไม่ล้อเล่นนะมันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าเขาดูแลให้ดีเห็นไหม นี่พันถึงขนาดตรงนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่ค่ะ
ถึงขนาดแกะตรงนี้แล้วก็พันอย่างนี้ให้เลย แทบแทบจะพูดได้ว่า อะไรนะ ไม่ว่าอะไรกระเด็นถูกจะไม่เป็นรอยเลย
ใช่ค่ะ
โอ้โห นี่นะฮะถือว่าถือว่าดีนะ ดูดูแลลูกค้าดีมากนะฮะเนี่ย อันนี้คือเทิร์นลิงนะฮะคันนี้สวยพันจนไม่เห็นคำว่าเทิร์นเลย นะฮะไม่สนใจนะฮะจังหวะนี้ นะฮะแต่ถ้าเกิดตอนโชว์นี่จะเอารถออกอย่างนี้นะเนี่ยตอนโชว์จะจะโชว์อย่างนี้นะฮะ เนี่ยจะโชว์แบบ นี่โชว์รูมอีกโชว์นึงนะฮะเนี่ยไม่ได้อยู่แบบเป็นโกดังแบบว่ากลางแจ้งฝุ่นตลบนะฮะเนี่ยอยู่ในนี้เนี่ยจะสวยนะฮะ เห็นไหมฮะเนี่ย คราวนี้เนี่ย Dahon Boardwalk เนี่ยดาวโหเนี่ยอยู่ในนี้นี่นะฮะ นี่นะฮะนี่เขาแพ็คอย่างนี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวแพ็คหมดแล้วก็แพ็คเสร็จปุ๊บนี่เขากล่องนี้ใช่ไหมฮะนี่เตรียมกล่องนี้ใช่ป่ะ นี่ นี่เตรียมกล่องอย่างดีนะฮะแล้วกล่องสามชั้นเลยไม่ใช่สามที่สี่เลยนะหนึ่งสองสาม กี่ชั้นเขานับหนึ่งสองสามอ่าสามชั้นเลยกล่องหนาสามชั้นเลยนะฮะแข็งโป๊กเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมทำให้ดู ไม่ใช่กล่องธรรมดานะ เนี่ยหนาเปิกนี่ นะ โอ้โหนี่ นี่นะฮะแพ็คซะอย่างดีแล้วก็ใส่กล่องนะฮะนี่กล่อง สามชั้นเลยนะฮะกล่องหนาปึกเลย นะฮะ เก็บสายให้อย่างดีนะเนี่ยคืออันนี้คือพร้อมจะส่งให้ลูกค้าแล้วนะเซ็ตกันเรียบร้อยเลย นั่งทำกันอย่างนี้นะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะฮะ สุดยอดนะฮะ พันเบรกกันขนาดนี้เลย นี่เบรกนี่นี่นะฮะ โอ้โห นะฮะ ถือว่าดูแลลูกค้าดีมากนะฮะแล้วก็ใส่กล่องยังแพ็คใส่กล่องนี้ก็ยังห่อ bubble อย่างดีเลย นะฮะแน่นปังเลยนะฮะแน่นปึ๊กๆเนี่ยนะห่อที่เขาจะส่งลูกค้าก็จะติดป้ายห้ามโยนอย่างนี้นะเนี่ยห้ามโยนอย่างนี้แล้วก็เนี่ยอันนี้เนี่ยกรุณานำส่งนะฮะอยู่จังหวัดอำนาจเจริญเลยเนี่ย นี่นะ อำนาจเจริญเลยนะมีลูกค้าทั่วประเทศเลยนะฮะตอนนี้เดี๋ยวผมเขย่าให้ดูผมเขย่าให้ดูเนี่ย เห็นไหมแน่นแน่นแน่นเนี่ยผมเขย่าให้ดู เขย่าให้ดู แน่น แน่นนะฮะไม่ไม่ขยบเลยไม่ขย่มเลยนะฮะถ้าเป็นจักรยานพับเนี่ยจะเป็นไซส์กล่องนี้นะฮะก็คือพับใส่เข้าไปเลย นะฮะส่วนถ้าเป็นจักรยานที่ไม่พับเนี่ยเขาจะเป็นกล่องอย่างนี้นี่ นี่นะฮะกล่องยาวก็มีนะฮะกล่องยาวเป็นจักรยานที่ไม่พับเนาะ แล้วก็ใส่กล่องดูแลลูกค้าอย่างดีเลยนะฮะ เรียกได้ว่าประทับใจแล้วลูกค้าเก็บกล่องนะฮะส่งไปถึงปุ๊บเนี่ยส่งถึงที่เนี่ยลูกค้าก็เอาจักรยานออกจากกล่องแล้วก็ส่งกล่องคืนเราด้วยเพราะเราจะมาหมุน
ไม่
<laughs> ไม่ใช่ล้อเล่นนะฮะไม่ต้องส่งนะเอาไปเลยนะฮะเอาไปขาย ขายได้ตังค์อีกนะ
ใช่
หรือไม่ก็เอาไปใส่เอาไปใส่กล่องเพราะว่ากล่องมันหนามากสามชั้นเนี่ยเอาไปใส่อุปกรณ์อะไรของคุณก็ได้นะคุณจะย้ายบ้านย้ายอะไรได้หมดเลยนะฮะ นี่นะฮะก็คือว่า สุดยอดจริงนะฮะ อยู่ที่ K Bike หนึ่งหกแปดนะฮะก็ ต่างจังหวัดเนี่ยเขาบริการดีขนาดนี้เลยนะเพราะว่ามาส่งได้แต่ถ้าเกิดมา มามาที่ร้านก็ได้นะฮะเดี๋ยวเขา set up อะไรให้เสร็จแล้วก็ลองปั่นได้นะฮะอันนี้เมื่อกี้ผมเห็นเขาไปลองปั่นให้ คือลองปั่นให้จนเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ออกไปหน้าปากซอยวนไปกลับประมาณยี่สิบโลป่ะ ปั่นให้เอาจริงนี่ <laughs> ปั่นยี่สิบโลก็ไม่ได้มาพักอย่างเงี้ยนะฮะไม่ให้มาแพ็คอย่างเงี้ยแล้วนะเหงื่อแตกเนาะ ก็คือไปปั่นให้เต็มที่อ่ะเนาะปั่นวนไปวนมาวนไปเมื่อกี้ผมเห็นเขาปั่นหลายรอบอยู่นะตรงนู้นนะตรงข้างข้างข้างนอกนู่นนะก็คือปั่นไปปั่นมาหลายรอบอยู่เนาะ แล้วก็ เนาะ เนี่ยนะฮะ อ่ะใครสนใจนะฮะมาดูได้นะฮะที่ K Bike หนึ่งหกแปดนะฮะมีอีกหลายประเภทหลายคันนะฮะ เพียบนะลูกค้าต่างจังหวัดนะส่งให้ด้วยนะฮะแล้วแต่ค่าส่งนะบางทีอาจจะนิดหน่อยนะเก็บนิดหน่อยเองค่าส่งไม่แพงนะฮะสามสี่ร้อยบาทเนาะแต่ค่ากล่องเขาให้ฟรีค่า bubble ที่แพ็คเขาให้ฟรีเลยนะฮะคุณจะเก็บไปใช้แพ็คอะไรต่อไปได้เลยเนาะ นี่นะฮะ อ่ะ
เดี๋ยวเราไปทำคลิปของเราก่อนไหม
กองเนี้ยกองเนี้ยน่ากลัวมาก เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวใส่น้องจะได้แพ็คแป๊บนึงนะคะแป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เดี๋ยวใส่กล่องให้น้องแพ็คนะฮะ
เดี๋ยวให้น้องแพ็ค
เขาพับเร็วมาก พับอย่างมืออาชีพนะฮะเพราะว่ามืออาชีพจริง เนี่ย ถ้าเพื่อนๆที่ซื้อไปแล้วเนี่ย
อ๋ออย่าง
แล้วก็แรกๆอาจจะพับยังไม่คล่องอย่างนี้นะแต่ว่าตอนพับไปสัก
พักปุ๊บไม่คล่องเลยทีนี้
สองสามสี่ห้าหกเอาไปขี่สักสิบรอบผมว่า เร็วกว่าคุณเนยชัวร์ เพราะว่าจะพับรุ่นเนี่ยทุกวัน แต่คุณเนยจะพับหลายรุ่นเนาะต่อวันเนี่ยจะพับเป็นสิบรุ่นแต่ว่าเพื่อนๆที่เอาไปเนี่ยบางทีคันนี้เป็นของเราเนาะเราก็จะพับแต่คันเนี้ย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  เป็นสิบรอบสามสิบรอบสี่สิบรอบเนาะเพราะฉะนั้นมันจะเร็วมาก นะแต่ก่อนเราก็ไม่นึกว่าเราจะพับจักรยานพับได้เนาะแต่ตอนเราขี่ไปขี่ไป โคตรเร็วเลย
เอ่อต้องใส่ทางนี้หมุนกลับ
ก็คือจะยัดใส่กล่องนะตอนนี้ อันนี้คือเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ติดเรียบร้อยแล้วพับเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วอ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บ
ปั๊บ
เอ้ยเดี๋ยวกันนะอ่าใช่ใช่
อันนี้คือกล่องที่ตัดมาพอดีเป๊ะๆเลย
เดี๋ยวนะปอ เอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีค่ะ
อืม
ต้องเอาตัวนี้ลงหน่อย
อืม
อืมอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่คือกล่องนี้วัดมาเลยเหรอ ตัดพอดีเป๊ะเลยอ่ะ
กล่องนี้เป็นกล่องที่สั่งจากโรงงาน
อืม
สำหรับใส่จักรยานพับขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนิ้ว
โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
คือมันพอดีเลยไม่มีการขยับเลย
พอดีเลยแต่เราก็จะ safety ให้ลูกค้า ด้วยการที่เราจะลอง
หนุนหนุนหนุนให้อีก
ใช่ให้ไม่ไม่ขยับ
โอ้โห
เวลาขนส่งต้องไม่ขยับเลย
แน่นมากนะฮะ
แล้วก็จะย้ำขนส่งว่า ไม่โยนของนะคะ
อืม โอ้โห
อ่าโอเคบันไดแล้วครบแล้ว ปิดได้เลยจ้า
ป่า อืม โอ้โห เรียบร้อย ครบถ้วนกระบวนความ เตรียมรับได้เลยนะฮะ คันนี้ของใครไม่รู้นะ เทิร์นสีฟ้า
อ่า
ลิงก์นะ เทิร์นลิงก์สีฟ้า
ซื้อไปปั่นกับลูก
เหรอ อ๋อ เตรียมรับได้เลยครับผม อาจจะได้แล้วก่อนที่คลิปผมจะลงนะฮะ <laughs> อาจจะได้เป็นอาทิตย์ก็ได้นะ ผมไม่แน่ใจเนาะ อ่ะ